สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เริ่มต้นกับการ ขุดหินขุดถ่านหินนะครับผม ก็ วันนี้นะครับเราก็จะไม่ลืมไปซื้อไก่กันนะครับ เพราะเราลืมมาหลายรอบแล้วนะครับผมติดเสาร์อาทิตย์เขาน่าจะปิดร้านวันนี้วันจันทร์ ร้านน่าจะเปิดแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้น ขุดหินก่อนเดี๋ยวลงไปซื้อ เรียบร้อย พอก่อน เดี๋ยวมันจะมืดเอานะ ทำไมมันโตไม่พร้อมกันวะปักก็ปักพร้อมกัน และเป็นต้นไม้ประเภทเดียวกันด้วยนะแต่โตไม่พร้อมกัน ถ้าเป็นคนละประเภทเลยจะไม่สงสัย เก็บเศษไปใช้งานได้ มาแล้วครับ นั่นไง มาแล้วครับจบปุ๊บมันก็ตีกัน แต่พวกนี้นี่นะ เดี๋ยวก่อนพักก่อน ฮันนี่มาเปิดแล้ว มาซื้อไก่ นี่แม่ไก่78เงินซื้อได้กี่ตัว โอ้โหกดได้รัวๆโดยที่แบบ เราดูได้ไหมว่าของเรา รับได้กี่ตัวมันรับได้4ตัวไม่ใช่เหรอ งั้นซื้อไปเลยครับ4ตัวครับเป็นสีน้ำตาล2ตัวนะครับผม อันนี้ชื่อมันน่าจะ ชื่อตามสีหรือเปล่าไม่น่าใช่นะครับผม โอเคงั้นก็4ตัวซื้อไปก่อน อ้าว คาซีนนะครับผมอ๋อมาสอนเราเลี้ยงไก่นะครับผม อ๋อไก่แต่ละตัวมี เรียกว่าไงเหมือนค่าความสัมพันธ์อะไรอย่างนี้ โอเค เพราะฉะนั้นอ้าวส่งกลับมาเลย ต้องยังไม่ได้ซื้ออาหารเลยเนี่ยวาง4ช่อง ไหนไก่ฉันล่ะ อันนี้ซื้อหรือยัง4อันเนี่ย ก่อนเดี๋ยวก่อนกลับไปซื้ออาหารก่อนนะครับ ยังไม่ได้ซื้อชัวร์ เพราะเรายังมี45เหรียญทองอยู่ จำได้เหลือไปเห็นพอดี เดี๋ยวกันเดี๋ยวไปแป๊บหนึ่งขอเคลียร์ไอ้คนเมื่อกี้ก่อน แป๊บหนึ่งมันอยู่ตรงไหน อันนี้ลุกก็ไปเลยแล้วกันอันนี้ร้าน ทำไมแปลกตาไปร้านทำไมแปลกตาไป โอเคเดี๋ยวเราไปซื้อไก่ก่อน ถ้าเราตีไก่ตายเราก็จะได้เนื้อไก่มาขายต่อนะครับ แต่เราไม่ตีมันเราก็จะได้ไข่มา มันมีอายุไหมว่าแบบเดี๋ยวมันตายแล้วตีให้ตายไปเลยแล้วกัน อะไรงี้ เอ้าเพิ่งจะไล่ตัวเมื่อกี้ไป อีกตัวหนึ่ง มันเอาแยะ ซื้อกันยังไม่ได้ซื้อเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวกันนะมันจะกระจายสีได้มากกว่านี้ไหม มันต้องได้เอ้ยย่ากดผิด อยากได้สีละตัวเอ้ยอย่างนี้สีละตัวอย่างนี้แหละ ดีมาก แล้วก็นี่ซื้อไปให้หมด ซื้อไปให้หมดครับนมแกะนมวัวอะไรทั้งหลาย อันนี้7เลยนะ ผลิตเองได้ซื้อไปก่อนแล้วกัน เฮ้ยมีลำไส้ขายแล้ว อันนี้ป้องกันป่วยนะฮะ อาหาร นี่เป็นอาหารนะวิตามินบวกเนี่ยนะเกี่ยวไหม ไม่น่าเกี่ยว แล้วไก่เราต้องกินอะไรอ่ะกินหญ้าแล้วเนี่ยเมล็ดเนี่ย ซื้อไปก่อน สักเท่าไหร่ดี เรามีไก่4ตัวซื้อสัก20แล้วกัน เผื่อจะกิน นับว่ายังไงดีตัวละ1หรือเปล่าไม่รู้ซื้อไปก่อน แล้วก็เหมือนเดิมครับผมเอ้ยไม่ใช่ไม่คุยด้วยจะมาขโมยเฉยๆร้องไห้ <laughs> พ่อมีคนมาขโมยแอปเปิ้ล วิ่งหนีไปฟ้องพ่อเลยร้องไห้ <laughs> นี่แถมขโมยส้มให้ด้วยเฮ้ยขโมยส้ม ขโมยส้ม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวที่ร้านเดี๋ยวกลับไปเคลียร์ขอคุยกับบ๊อบแป๊บนึง บ๊อบวันนี้มีอะไรมาขาย บ๊อบบอกไม่มีเช่นเดิมเลย อะไรของบ๊อบเนี่ยโอ้โห มันซื้อแล้วมันอยู่ในตัว <laughs> ไก่เต็มตัวเลยทีนี้ เอ้ยซื้อเอาไปตีทิ้งไว้เนี่ย เดี๋ยวก่อนจะตีคนกัน อะไรไปเคลียร์คนกันเมื่อกี้แสดงว่ามั่วครับ ผมก็จำได้ก็มีทองอยู่แล้วนี้โคตรมั่ว ซื้อไก่เกินแล้วนี่ มา เอาไม้หวด นี่นิ่มไปแล้วหนึ่ง นี่ ไปไหนไม่ต้องไปดิยืน ตีบล็อกมันอยู่ในร้านได้ไหมอยากตีเรื่อยๆอ่ะหมั่นไส้ เนี่ยคนอื่นเขาลบกันเยอะแยะ เพราะเองเลยเนี่ย ไก่เอาไก่วางไก่วาง ไก่จะหนีออกจากเราไปเนี่ย วางยังไง 4ตัวเนาะ หรือเปล่า เนี่ย ปึ๊บ อ๋อ ยัดเข้าบ้าน ยัดเข้าบ้าน โอเคจับ ยัดเข้าไปในบ้านแล้วที่เหลือทำไงอ่ะ อ๋อโอเค วางได้6นะครับผม อันนี้ก็คงต้องคอยมาเติม แล้ว ไม่เดินกันหน่อยเหรอ จะนั่งกันอยู่งี้เหรอแล้วทำที่ไว้ให้ได้ต้องกว้าง ถ้าเกิด7ดาวจะได้อะไรฮะ เดี๋ยวนะไอตัวที่เหลือที่อยู่ในตัวเดี๋ยวก่อน รอพวกนี้7ดาวก่อนได้เป็นอาหารแน่ ต้อง ผมว่ามันต้องขยายโซนในร้านแต่ยังไม่ได้ขยายนะผมเพราะว่า ตอนนี้ยังคิดอยู่ว่าจะขยายเป็นโซน อาหารหมดเลยไหมหรือว่าอาจจะมีโซนที่แบบไม่เกี่ยวกับอาหาร หมายถึงว่าโซนที่แบบเป็นโซนทางเดินเฉยๆก็เลยยังไม่ได้ปรับพื้นที่นะครับว่าตรงนี้เลือกเป็นโซนร้านอาหารอะไรอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยว คิดอยู่ว่าจะทำเป็นโซนแบบว่าไอ้นี่เนี่ยโซนห้อง VIP มีโต๊ะนั่งอยู่6ตัวแค่นั้นแหละโต๊ะใหญ่ ทำแบบว่ามีเป็นทางเดินเป็นแบบเหมือนห้องลับๆ ที่ไม่บอกใครก็รู้ว่ามี เรียกลับยังไงวะ ให้เช็คก่อนเช็ค ผลผลิตก่อนว่ามีโตบ้างหรือยังโตแล้วต้องเก็บ หมดต้นแล้วแหละใช่หมดต้นแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องเอาต้นใหม่มาวาง ไอ้อะไรไอ้ juniper นี่เดี๋ยว วางเหมือนเดิมครับวางสไตล์นี้เลย เพราะว่ามันกินพื้นที่ได้พอดี ถือว่าดีถือว่าดี เกือบ ใช้พื้นที่เกือบคุ้มนะครับเพราะมันจะเหลือแถบเนี่ยครับแถบด้านข้างแถบแถวหนึ่งเต็มๆ ถ้าอยากจะให้มันคุ้มกว่านี้คือต้องมาขุดนะครับ แต่ว่ามันเหมือนกับว่าแถวสุดท้าย ล่างสุดมันจะติดไอ้นี่มั้งติดก้อนหิน อุ้ย2คนติดเลยโอ้โหไม่ติดนี่หว่าโคตรมั่วนี่หว่ากู <laughs> ไหนคนหนึ่งอะเนี่ยมัน อ๋อมันไม่ได้2คนติดครับมันเป็นคนเดียวครับผมที่มัน ขึ้นหน้าแดงปุ๊บแล้วมันลุกเลย เอ้ากดผิดก็เก็บเบียร์ไปก่อน ขอชมกันนะเบียร์หมดหรือเปล่าหมดดีจ้า เอามา เติมให้แป๊บหนึ่ง มาทำเบียร์ให้ ไหนไหนอันนี้ ไป เอากดผิดอีกแล้ว โอ้โหชีวิตเอ้ย เหนื่อยใจกับตัวเองจริง อยู่ใกล้มืออย่างเงี้ยแหละ เก็บของกัน เอานมแกะเก็บไม่ได้ครับมันเต็ม เดี๋ยวกันเอาระยัดเก็บได้บ้างวะเนี่ย อันนี้เก็บได้ ผลไม้ไปกล่องนู้น โอเคงั้นฝากนมแกะไว้ห้องนี้แล้วกัน ชีสก็เก็บได้นี่ที่จริง ได้เอาชีสวางก่อน ใช่ไหมชีสวางได้โอเคมันจะได้ไม่เกะกะตัว ลำไส้ไม่มีที่วางอะเต็ม <laughs> เต็มแบบแน่นเอียนแล้วโอเคงั้นไว้ก่อนลำไส้ขอถือไว้ในตัวก่อนนะ ขอลากไส้ไปก่อน แล้วก็ทำอะไรดี ทำไปก่อนนะครับผมระหว่างรอลูกค้าออกจากร้าน ไม่เอา เอาปลาเนี่ยแหละเพราะว่าเราสั่งซื้อได้ครับผมเราไม่มีทะเลเป็นของตัวเองเอาชาไม่เอาไม่ทำชา เดี๋ยวก่อนดีอย่าเพิ่งลุกหมดรอแป๊บนึงเดี๋ยวเปิดให้ใหม่ นี่ไงไส้กรอกไส้กรอกไก่ ทำไปเลย ทำเบียร์นะจ๊ะ เอากดผิดครับผม นี่สูตรดั้งเดิม ใช่ไหนดีเอ่ย A Brown Ale นะครับ นี่ละกัน ก็มันคนละเบียร์ครับผมก็ฉะนั้นก็ใช้สูตรเดียวกันได้ อาจจะรสชาติต่างกันนิดหน่อย แล้วก็มาทำต่อครับผมเพราะว่า เอ้ยหมด แล้วเปิดไมค์ก่อน เปิด ไม่ใช่ปิดไอ้ยาบอกว่าเปิด อ้าวแล้วลงมาทำไมเนี่ยไม่มีอะไรจะเอาไปวางซะหน่อย เติมอาหารก่อนนะครับอาหารน่าจะโล่ง ก็เอาผลไม้วัตถุดิบไปเก็บก่อน แล้วเดินเดินมึนๆตัวเองอย่างเงี้ยแหละฮะวนไปวนมา อันนี้เก็บไม่ได้ ย้ายลงมาก่อน มันอยู่ในตัวมันไม่นับว่า เก็บได้เอาเก็บไม่ได้ เดี๋ยวนี้ไปตั้งไว้ข้างนอก โต๊ะนี้ อันนี้เวิร์ดเข้มเก็บได้ใช่ไหมอะ เก็บได้ มีอะไรไว้เต็มไปหมดเลยเนี่ยงงตัวเอง แบบวางแบบมั่วซั่วไปหมดทำมั่วซั่วไม่วางทำมั่วซั่วไปหมดเลยเต็มไปหมด เราขาดอะไรอ๋อขาด ไอตัว เรียกว่าอะไรเรียกข้าวกัน <laughs> ข้าวที่ยังไม่ได้กันยังไม่ได้หมักนะครับ ขายไก่ได้ไหมไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวกันนะย้าย อันเนี้ยเดี๋ยวไปวางไว้ข้างนอกโอเคเดี๋ยวเราไปปลูกต้นไม้ รอบนี้คือต้นไม้ที่ปลูกมันจะดูหน้าตาแบบแปลกๆกันหน่อยนะครับผมเพราะว่ามันคะกันเยอะเหลือเกิน มันคะหลายแบบ ส้มนำไปก่อนเลยอ่ะ นี่ด้วยกล้วยด้วยอ่ะพีชด้วยอ่ะ นี่ มันจะแบบว่าคะกันแปลกๆนะฮะ เดี๋ยวไว้ว่างๆเดี๋ยวจะมาขุดให้อีกแถวหนึ่งจะได้วาง ได้อีก เฮ้เปิดร้านใหม่มันก็เอาเลยนะ พวกนี้นี่นะ กล้วยกล้วยแล้วกันกล้วยโอเค แล้วก็ พีชสักหน่อย พีชจะได้เท่านี้แล้วก็มะนาว โอเคครับ ย้ายลงมาผมเอาไอ้จูนิเปอร์ เนี่ยครับมันจะได้อีกช่องหนึ่งพอดี แต่จริงๆเกิดขุดอีกที่ อีกช่องหนึ่งก็น่าจะได้ไอ้ต้นนี้หรือเปล่า พอแล้ว เก็บครับ ยังคือแบบว่ายังไม่ได้ไปขุดถ่านข้างบนเลยนะเนี่ยก็ต้องมานั่งเคลียร์ลูกค้าที่ร้านอีกแล้ว ว้าย อันไหนก็เคลียร์แล้วมาเข้ามาทำอาหารก็ได้ เฮ้ยเอาอีกฐานหนึ่งเอาอีกฐานหนึ่ง นี่ ปลานะครับผมแล้วก็พริกนะครับผมมันเป็นชีสพริกป่าแปลกๆดีเหมือนกัน ชีสพริกป่าคืออะไรวะ ไส้กรอกอีกไส้กรอกอีก เมนูใหม่ทำไป ให้มันกระจัดกระจายไปหน่อย นี่เนื้อนะครับเนื้อเอาเป็นอะไรดีเอาเป็นไก่แล้วกัน ขนมปังมี เอาเป็นน้ำมันมะกอกครับ น้ำมันมะกอกราคาสูงกว่าน้ำมันหมูทำอย่างอื่นฮะ เมนูอื่นได้ เราก็เอานี่กันแฮมเบอร์นะครับผมอ้าวหมดเลย <laughs> ทำไม่ได้แล้ว เพิ่มก่อนเติมก่อน นี่มีนี่ด้วยเติมเข้าไป โอเคครับผมเอ้ยครับ โอเค นั่งอยู่ริมประตูยังจะมีปัญหาคนอื่นอีก อันนี้เดี๋ยวฝากเล้าไก่ไว้ก่อนนะครับเฮ้ยไก่มันไม่เดินออกมาวะ แล้วทำไว้เพื่อ ทำพื้นที่อย่างกว้าง มันวางไม่ได้อะมันติดอะ วางนี้แล้วกัน แล้วกันนะครับมันทำยังไงเอ่ย อ๋อใช้เมล็ดพันธุ์นะครับในการทำ เศษอาหารนะครับแล้วก็อ๋อนี่ไงเส้นใยพืช โอเคมีประโยชน์แล้วเส้นใยพืชตอนนี้มีประโยชน์แล้ว อยากเห็นไก่มันเดินแบบ ป๊อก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  <laughs> คือมันไปยืนกระจุกกันอยู่หน้าประตูอ่ะ อุตส่าห์ตีรั้วไว้ให้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องตีรั้วก็ได้ใช่ไหม มีไก่งวงไหมแถวนี้มีไก่งวงไหม ดึงดึงแม่ไก่งวงไม่มี อยากตีไก่งวงครับผมเอาเนื้อไก่งวงมาขาย เป็นคนเปิดโรงแรมนะครับผมตัวเราเนี่ยเป็นคนเปิดโรงแรมเป็นคนขายอาหารนะครับแต่ตัวเองไม่เคยกินข้าวเลย แปะอยู่ได้ไงวะ ไม่เคยเห็นแปะกินข้าวสักมื้อ เนี่ยวันๆวิ่งอยู่เงี้ยทั้งวัน เอ้ย นะเจอแล้ว ไม่ได้เจอไก่นะเจอหินเดี๋ยวแหละถ่านหิน มันถ่านหินเรามีน้อยมากเฮ้ยเริ่มเยอะแล้วแต่เดี๋ยวใช้แป๊บเดียวก็หมดครับ ต่อให้มีเป็นร้อยแป๊บเดียวก็หมด อากาศเย็นแล้วแต่อยู่ข้างนอก ไปจุดไฟให้ไม่ได้ นั่นแหละครับแล้วก็ เป้าหมายต่อไปก็น่าจะเป็น อะไรนะเล้าวัว ก็คงจะเก็บตังค์เก็บทรัพยากรทำเล้าวัวนะครับผมก็ สำหรับวันนี้นะครับก็คงจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับก็คงจะ กิจวัตรเดิมๆครับ ขุดแร่ตัดไม้นะครับผมหาทรัพยากรไปทำ หลังจากนี้คงไม่มีอะไรแล้วดึกๆเนี่ยก็วิ่งไปวิ่งมาอยู่เงี้ยแหละ ก็ไว้ดูกันวันพรุ่งนี้นะครับว่าจะทำอะไรต่อสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีนะครับ แจกกันบ๊ายบายกดไลค์กดติดตามก่อนจะปิดคลิปด้วยนะ ไปแล้ว